แล้วตอนนี้ใครมี
สวัสดีค่ะมื้อนี้สิ
ยางพาราตายให้ดูตัวนี้เหมือนกัน
พามาแวะเบิง
ยางพาราที่ปลูกแล้วน้ำยางไม่ออก
ไม้ของพี่เพชรที่ดงน้อยนะคะ
ข้าวป้าเพชรไม่ต้องเชื่อแต่ว่าป้าเพชรแบ่งข้าวสักไร่ก็ได้เอาข้าว
เบิงไม้เพิ่นค่ะงามงามพี่น้องเอ้ยมาเบิงไม้เพิ่น
ตัดแล้วเดี๋ยวจะเขียนมาให้
ปลูกปีเดียวเด้อค่ะนี่
ก็อีกอันนึง ตัวนี้แหละแต่ว่าดูแต่ละอัน
สวยงามมาก ของเกษตรกรของคุณเพชร
การผสมเหมือนกัน อ้อย
ที่บ้านดงน้อย เห็นบ่ค่ะยางงามมื้อนี้มา
ทีนี้เว้น3วันป้าเพชรแล้วก็มาฉีด
อารักขาพืชให้เพิ่น
3 วันมาฉีดอีกครั้งนึงไม่ฉีด3 ครั้งอ่ะ
วันนี้มา
ฉีด3 ครั้งก็ใช่
ประเทศหนึ่งสาม
ฟื้น
เว้น3 วัน3 วันแล้วก็พอแล้วเดี๋ยวค่อยมาฉีดอีก
ต้นไม้ อารักขาพืชให้เพิ่นเนาะค่ะ
แต่ตอนนี้ระหว่างเนี้ยป้าเพชรจะเห็นผลแตกต่างเลย ให้เราก็จะสังเกต
เห็นบ่พี่น้องงามบ่
ใบมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นแต่ว่า
ปลูกไว้ข้างหัวพี่น้องเอ้ยนี่
คือไม่ใช่ว่าใบที่เหลืองมันจะเขียวนะ
ปลูกไว้ตามรั้ว
ใบที่เหลืองมันก็เหลืองอยู่
เงินล้านเด้อค่ะเด้
ถึงว่าไอ้ที่จะออก
อรั้วเงินล้านเงินแสนเพิ่นพุ่น
มันจะใหญ่
ใหญ่
และจะเงาแล้วจะวาว
พี่น้องเอ้ย
มัน
แล้วตรงเนี้ย
จะเด้งขึ้น
สังเกตดูว่า
เพิ่นมองเห็นโอกาสแล้วเนาะเลยเพิ่นก็เลยตัดสินใจปลู
ใบที่เราไม่ได้ฉีดอ่ะ มันจะ เป็นปกติธรรมดาแต่ไอ้ใบที่ฉีดอ่ะมันเหมือนเราทา
กตามริมรั้วนี่
ครีมกันแดดให้เขาแม่มันจะเป็นมัน
ปุ่นนะต้นไม้เพิ่นปีเดียวพี่น้องต้นใหญ่
ยิ่งใบมะนาวนี่ต้นมะนาวนี่เขาจะมาฉีด
ต้นใหญ่แล้ว
มัน ส่วนที่ต้องสังเกตเอาตัวเฮ้าเป็นหลัก
ปลูกเถอะค่ะปลูกเลยใครมีที่ว่างๆปลูกเลยค่ะพี่น้อง
หนึ่งใช่
อีก8 ปีไม่นาน8 ปีถึง10 ปีไม่นาน
เข้าได้แล้วเขาต้อง เวลาเขาเว้าบอก
มีเงินล้านไว้ให้ลูกให้หลานเนาะ
ที่เข้าไปลงมัน108,000อย่างแม่นบ่ค่ะ
ปลูกทุกอย่างกับปลูกมาหมดและละเดี๋ยวจะปลูกไม้ง่วงงอลีนี่ลองมาเบิ่ง
ไปดูเอาที่บ้าน
บ่ค่ะเพิ่นปลูกไว้น้ำหัวเพิ่นนะคะ เพิ่นนะ
ช่วงไหนมันเล็กๆใส่
อันนี้มาอารักขาพืชของเพิ่นเนาะ อารักขาพืชในสวน เพิ่นปลูกหลายอย่างนะคะปลูกกล้วยปลูก บอก ม่วง บอกม่วงบอกนาว ปลูกเบิดทุกอย่างเอาโลดกินแนวใดเพิ่นปลูกเบิดเลย นี่แหละคือเกษตรกร แบบพอเพียงบ่ต้องซื้อเพิ่นกินว่าซั่น เพิ่นปลูกกินเอง ปลูกทุกอย่างที่กินได้ที่ขายได้นี่คือเกษตรกรตัวจริง
อะไรก็ตามที่เราไม่ได้ดูแล
บอกค่ะมื้อนี้ทีมงานลงมา อารักขาพืชให้เพิ่นเนาะค่ะนี่
กลับบ้านแล้ว
มาเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างเลยค่ะพี่น้อง
เมื่อวานนี่นะไปแล้วต้น
ลงเองทำเอง
จะตาย
ปลูกตัวอย่างพี่น้องนี่อ้อยโอ้ยอ้อยหวานๆนะคะ บักม่วงบักมี่มีเบิด ตะไคร้ สาน้ำเพิ่นก็เลี้ยงปลาเนาะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะปลูกทุกอย่างเพิ่นปลูกทุกอย่างพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งตัวอย่างเพิ่นแน่ค่ะ บ่แม่นเว้าเล่นเด้นี่เพิ่นเฮ็ดอีหลีเด้ นะพี่น้อง
แรงบ่แรงเบิ้งนะเว้ย ต้องหอตาย
แนวใดกินได้เพิ่นปลูกเบิดเพิ่นว่าซั่น ชุดอารักขาพืชเราก็แข็งแกร่งมาก ไม่รู้จักร้อนจากหนาวเลย <laughs> สาวสวยลงพื้นที่เองค่ะวันนี้ คุณอะเห็นบ่ค่ะ
แบกถังเองนะคะ
คุณสาวสวยของเราแบกถังเอง ไม่มีการมั่น เหนื่อยล้าเลยเนาะ สุดยอดค่ะสุดยอด
เกษตรกรจะ
วางไว้
ได้ผลผลิตดี ไปดูกระท่อมกัน
ค่ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปข้างหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาอยู่ แวะมาเบิ่งไม้สวนแม่สะอ่อนเด้อค่ะมื้อนี้ ที่บ้านดงน้อยเนาะค่ะเนาะ อำเภอพิมาย มาเบิ่งไม้ค่ะเพิ่นปลูกในสวนเห็นบ่ค่ะ มีไม้ห่วงหัวลี มะละกอบักพริก แล้วก็บักเขียเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่ค่ะ พริกเพิ่นดกโดเห็นบ่ปลูกไม้ห่วงหัวลี่ ไม้ที่แพงที่สุดในโลกเลยเห็นบ่ค่ะปลูกพริกปลูกบักเขียอย่าว่ามันงำค่ะมันบ่ได้งำไผเด้อค่ะ เห็นไหมคะปลูกได้กินหมดค่ะ แม่จะอ่อนเราเฒ่าแล้วเราก็ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเนาะค่ะเนาะ ปลูกง่ายค่ะขนาดผู้เฒ่าเพิ่นเบิ่งได้ดูแลได้ค่ะนี่ต้นบักใหญ่เลยเห็นบ่ค่ะ1 ปี 1 นิ้วมาแล้ว1 ปี 1 นิ้ว เห็นบ่ค่ะ1 ปี 1 นิ้วนะคะนี่ขนาดคนแก่นะคะนี่1 ปี 1 นิ้วเห็นบ่จ้า ตามมาตรฐานเกณฑ์ของ ไม้ห่วงหัวลี่ ต้นใหญ่ค่ะต้นใหญ่ปลูกง่ายปลูกง่ายโตเร็ว ของแม่ชะอ่อนเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้ก็ต้นใหญ่ของเพิ่นนั่นนี่ นิ้วกว่าแล้วนี่ค่ะ ปีเดียวเนาะค่ะนี่ เพิ่ง ขนาดเพิ่นเฒ่าๆเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่น ขนาดเพิ่นเฒ่าๆเพิ่นปลูกไม้ต้นใหญ่ใหญ่แม่พี่น้อง ขยันหลายผู้เฒ่านี่มันกว่าเด็กน้อยเด้อค่ะเพิ่น ปลูกบักเขียย่างดกเลยเพิ่นเห็นบ่ วันนี้เฮาแวะมาเบิ่งเนาะมา เอาชุดอารักขาพืช มาดูแลเกษตรกรก็เลยแวะมาเบิ่งของแม่นำ ของแม่มีต้นใหญ่ๆค่ะ พูดละค่ะ ผู้เฒ่า เพิ่นมองเห็นโอกาสเพิ่นก็เลยตัดสินใจปลูก มื้อนี้มาแต่งกิ่งให้เกษตรกรเนาะผู้เฒ่าเพิ่นเฒ่าแล้วก็เลย ฝ่ายส่งเสริมต้องมาดูแลเนาะค่ะ เพราะว่า ฝ่ายส่งเสริมเขาจะติดตาม หลังการขายนะคะ เพราะว่าเขาจะ ปกติก็ปีละครั้งหรือสองครั้งนะคะ เพราะว่าเขาก็ไปหลายหม่องเนาะค่ะเพราะว่าเขาได้ส่งเสริมไปเยอะ สิมาเบิ่งทุกมือมันเบิ่งบ่ได้ค่ะก็ต้อง ปีหนึ่ง ครั้งสองครั้งประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ ไม้เพิ่นงามงามพี่น้อง ผู้เฒ่าแล้วปลูก มาแต่งกิ่งให้เพิ่นค่ะ อันนี้เขามาดูแลฝ่ายส่งเสริมมาดูแลหลังการขาย ต้นไม้ เขาจะเป็นพี่น้องกันไป8 ปีถึง10 ปีได้พี่น้องจนได้ขายใหม่เนาะค่ะ จะมาดูแลจนได้ขายไม้ จะมาคอยแนะนำและดูแล แต่งกิ่ง แนะนำให้ เพิ่นว่าต้องดูแลแบบไหนทำยังไงอะไรนะคะเนาะ เห็นบ่ค่ะ ต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่มาก เห็นบ่ค่ะ1 ปี 1 นิ้วตามมาตรฐานของเกณฑ์ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่นะคะนี่ อันนี้เขาก็แตกลายนะคะนี่ เขาถือว่าต้นไม้สมบูรณ์แตกลาย แตกลายแบบนี้สัญญาของเขาจะเริ่มเข้าแก่นนะคะ อันนี้คือไม้อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ บ่ค่ะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้อง มีสิ่งดีๆก็จะมา เว้าสู่กันฟังอีกเนาะพี่น้อง เฮาไปสวนใดเฮาก็สิเว้าทุกสวนเนาะ เพราะว่าเฮามาดูแล เอาฝากไว้แค่นี้แหละค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้จุดที่3เฮามาแวะเบิ่งของแม่แก้งเนาะค่ะ อันนี้ ปลูกลงดิน5 เดือนแล้วค่ะนี่5 เดือนค่ะ5 เดือนโตมาก ของแม่แก้งแล้ว เกษตรกรเพิ่นเห็น โอกาสเนาะเพิ่นก็เลยอยากปลูกไว้ให้ลูกให้หลานค่ะมีที่น้อยเดี๋ยวเราก็ปลูกค่ะดู เพิ่นปลูกไปจักต้นนอนนี่50ต้นค่ะนี่ สวนมุมเดียวค่ะนี่50ต้น สวยงามมากค่ะ เนี่ยเกษตรกรเห็นบ่ค่ะยายเรา มองเห็นโอกาสเพิ่นปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเนาะว่าของเฮามันถูกต้องตามกฎหมาย มีใบ MOU ให้ รับรองสายพันธุ์ว่า3 ปีครึ่งเข้าแก่น และประกันราคา โล500 ถึง 5,000 บาท ปลูกเพื่อการส่งออกนะพี่น้อง เบิ่งแน่ราคาพี่น้อง5 เดือนค่ะ5 เดือนเกือบจะได้ นิ้วนึงแล้วเด้ค่ะนี่ โอ้ใหญ่หลายค่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้องนี่เพิ่นแตกไล่ง่าแล้วเนาะ อันนี้ เพิ่นอุดมสมบูรณ์มันจะแตกไล่ง่าเป็นเนาะพี่น้อง จังซี่ล่ะของเฮามันถูกต้องตามกฎหมายเนาะค่ะเนาะปลูกไว้8 ปีถึง10 ปีบ่โดนค่ะ ตามเฮาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เพิ่นก็ปลูกสาคูพร้อมแล้วค่ะพี่น้อง สาคูบักเขียเห็นบ่ค่ะ เราปลูกผักปลูกทุกอย่าง โอ้ยใหญ่หลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งใหม่เพิ่นเนี่ยล่ะค่ะดินเพิ่นดี เห็นบ่ค่ะต้น เขียวงาม มีแต่ต้นงามๆค่ะพี่น้อง นี่ล่ะมันปลูกง่ายเด้อพี่น้องปลูกง่ายอีหลีเด้ ปลูกแค่ปลูกลงดินมาจะได้ลงดินค่ะ ไม่ต้อง ว่ามันสิบ่ใหญ่มันใหญ่ค่ะพุ่นน่ะ เบิ่งเปียงค่ะเบิ่งไม้เพิ่น ฝ่ายส่งเสริมเฮามาแต่งกิ่งให้เนาะค่ะนี่ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ดอกแต่มาอั่น
แล้วสิบ่สบายใจ
มากับ แวเบิ่งแวกับแต่งกิ่งให้เรียบร้อยเลยแต่ของเพิ่นบ่อยู่ <laughs> เพราะว่าเฮามาเฮาก็ มาสวนเลยค่ะ มาแต่งกิ่งให้เพิ่น ดูแลให้เพิ่นดูแล8 ปีถึง10 ปี เป็นพี่น้องกันอีก8 ปีถึง10 ปีนะพี่น้องดูแลให้เพิ่นจนได้ขายแล้วค่ะ บ่แม่นว่าเอามาให้ปลูกแล้วบ่ดูแลกันได้พี่น้อง อันนี้คือติดตาม หลังการ ขาย ให้แล้วก็มาดูแลแต่งกิ่ง แนะนำวิธีการ เฮ็ดจังไดมันสิใหญ่เนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะไม้เพิ่นน่ะ โอ้ผู้เฒ่าเพิ่นเบิ่งดีเลยดูแลดีเนาะ นี่เจ้าอ้วนๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แต่ว่าเราหันมาแน่นๆเนาะ เฮาก็เลยมาขยับออก ฝ่ายส่งเสริมเพิ่น คุณอโน ฝ่ายส่งเสริม อำเภอโนนแดง เพิ่นเป็น นักแต่งกิ่ง <laughs> นักแต่งกิ่งฝ่ายส่งเสริมที่สวย <laughs> ในอำเภอโนนแดง <laughs> เห็นบ่พี่น้องต้นใหญ่บ่ เฮาดูแลกันจนได้ขายได้เฮาบ่แม่นเอามาปลูกแล้ว ปลูกแล้วก็หนีขาย พันธุ์กล้าแล้วหนีบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเฮามีใบ MOU ให้เนาะ ปลูกแล้วดูแลกันเป็น8 ปี อันนี้จะค่ำแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ ออกแต่เช้า มื้อเช้าไปชุมพวงเนาะ บ่ายมาดงหน่อยมาสองสามเจ้านี่พี่น้อง มาแต่งกิ่งน้ำแต่งให้เกษตรกร มาแนะนำให้เพิ่นเนาะ เฮาบ่ทิ้งกันค่ะ
ก็จะ6 โมงเย็นแล้ว
คือว่าเฮาดูแลกัน อันนี้คือฝ่ายส่งเสริมต้องดูแล ดูแลอีดี
แต่ไม่ได้ตัดให้ทุกสวนนะคะ
แต่ก็บ่ได้ตัดให้ทุกสวนเด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้เพิ่นเป็นผู้เฒ่าก็เลย บ่งใดเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เฮาก็มาเฮ็ดให้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ผู้ใด พอมีกำลังเฮาก็จะให้เฮ็ดเอง เพราะว่าเฮาจะแนะนำเนาะค่ะ อันนี้สงสารเพิ่น
อันนี้คนแก่อายุ60 70 80อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะบริการแบบนี้ แต่ว่าต้องเป็นคนแก่ที่ไม่มีลูกหลาน อยู่ด้วยนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่มีลูกหลานอยู่ด้วย เราก็จะสอนให้ลูกหลานเขาทำแต่อันนี้คือท่านไม่มีลูกหลานอยู่ด้วย แต่ท่านอยากปลูกทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานเนาะลูกหลานเพื่อนอยู่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อันนี้เราก็สวนนี้เราดูแลตั้งแต่ อนุบาลจนกระทั่งลงปลูก แล้วก็ อันนี้คือการตัดแต่งกิ่งครั้งที่สองที่เรามาตัดแต่งกิ่งให้นะคะ
เห็นบ่ค่ะฝ่ายส่งเสริม
อ้วนมาก อันนี้ก็มีรอยเขาตัดแต่งกิ่งเองนะเนี่ย แต่ว่าเขาตัดสูงมากเลย
มันเกษตรกรเพิ่นสิเฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะ
มันก็ไม่สวยไง ก็ไม่สวยนะคะ ไม่อันนี้ไม่ได้มืออาชีพเนาะ ก็ตามภาษาคนแก่ที่จะทำได้เนาะ
เออ เฮาก็เลยต้องมาแนะนำเพิ่นเนาะค่ะ เอาละค่ะพี่น้องฝากคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ ถ้าเฮามีสิ่งดีๆเฮาก็สิมา